แล้วเลยปั๊บไป
ปั๊บ
จับ
นี่ตัวใหญ่ได้นี่ สวยงาม
เพิ่นสิไงอีหลีตัวนี้ ฮึบ
อุ้ยตัวใหญ่ อุ้ย
นะปุ๊บปั๊บ เออนั่น
เคลียร์ออกใกล้ใกล้บ้างแดดบ้างแดด
กระโดด นั่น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 เร็วเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่น้องพาพี่พาน้องลงทงลงทาเนาะค่ะมาหากบง่ายกบหมอคือเก่าค่ะพี่น้อง
ครับผม
เปิดไต่เฟื่องเนาะ
ครับผมเปิดลำต้มลักษณะนี้ด้วยครับผมหาตามตมเนาะ
ตาม
เฟื่อง
แล้ว นี่ค่ะ ลงมาเปิดเท่าเดียวหนึ่งพอเลย
นี่ดี
นี่เพิ่นกำลังถือง่ายได้นี่
เมียนกบตัวนี้สิเขา
แมน
มันชีนขากตัว
สิเขาง่ายเลยโอ้ยตัวงาม นี่จ้ะเดี๋ยวถ่ายรูปสวยๆก่อนเด้อ
ครับ
นี่ตัวใหญ่ได้นี่ สวยงาม
เพิ่นสิไงอีหลีตัวนี้
แมน
เพราะเพิ่นลงไปแล้วเนาะ
ลงไปแล้วสิง่าย
กบกำลังสิไงตัวแรกแหกมันของเฮาพี่น้อง
ตัวใหญ่ตัวงามเลยจ้ะ
สวย
เหล็กแหกมา มากก็พอเลยค่ะพี่น้องนี่คนนอนต้ม
กบ
แม่นกบอีหลีรอแล้ว
อุ้ย
กบนอนต้ม
สองตัว
ตัวแล้ว
เตรียมที่สองตามมาติดๆพี่น้องโอ้ท้องฟ้าสีงามเลยมันสีสดใสรถเกี่ยวรถเกี่ยวกำลังเกี่ยวเขา
บริสุทธิ์
เกี่ยวไกลๆขุดปูไปนำพี่น้องหากบไปนำวันนี้ว่าเจียวกระปูไปหนึ่งกินกับส้มตำ
ตื่นคัก
ปูแม่ตื่นนะ
แมนกระปู
ปูหลายตัวแถวนี้
หูหลายหลาย
ขุดรถครับ
นางคนน้ำหอมของ
โอ้ยแต่ผมขุดง่ายเครื่องกันหลาย
เอากะสิหากบน้ำคุดกระปูน้ำเด้อจ้าพี่น้องเห็นหูกระปูคนหลายเนาะเจ้าหูใหญ่ๆแต่ก็คนมาได้หลายตัวแล้วเลยมันก็คนง่ายอยู่เนาะค่ะกระปูแล้วก็จะไปเปิดกบต่อหมดแล้ว
เลย
โอ้ตัวงามตั้งไปบนกบนะเปิดต้มเที่ยถือคนต้นหนึ่งคนติ่นไปเหลือตัวหนึ่งค่ะมีสองตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งไปแล้ว
แมนนี่ <laughs> กบน้อย
กบน้อยตัวไปแล้วซ้ำกันทีเนาะ
สำคัญ ยังอยู่นำกันเลยนี่ว่าหั่น
เล่นตม สามแต้มเลยพี่น้อง
อู้ กว่าสิพ้อเนาะ หายาก
เจอแล้ว ไงเลย เอ็ดเลียดเลยนี่ นี่ดิ
กบหมอบนะ
หมอบเอ็ดเลียดเลย
โอ้
เอ็ดเลียดเลย
งามเลย ปาด ตัวที่สี่เด้อพี่น้อง
เอาเลย
ถ่ายรูป
ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว เลย ปั๊บ
อุ้ย ปาด
เอ็ดเลียด
ตัวที่สี่ โอ้
ตัวนี้งามเนาะ ใส่งามๆ <laughs> พี่น้องว่าเปิดเฟืองแล้วเขาคือบ่กระโดด ถ้าเขาบ่ไปโดนโตเขานะ เขาบ่กระโดดเด้อพี่น้อง แม่น ถ้าเกี่ยวไปโดนโตนี่กระโดดแท้
ๆ ช่วงนี้เพิ่นก็สิเข้าง่ายเนาะ
แม่น
เพิ่นสิจำศีลไว้ง่ายไป
กบจำศีล ภาษาชาวบ้านกบจำศีลนั่นแหละ ลุ้นกันเลยเด้อพี่น้อง มื้อนี้กำลังได้สี่แต้มเด้อครับมื้อนี้ ลมก็พัดเย็นดี อีกแล้ว
เออ ตัวนี้
โอ้ อยู่ในรถไถเหยียบบ่ รถเกี่ยวเหยียบบ่
มันน่าเกลียด
ที่ยังมองออกหลอกยังไง
เออ จ้า หมาน
ตัวงามอยู่
งามอยู่ ตั้งเถือไงเนาะ
แม่น อยู่ในร่องรถเกี่ยว มักแต่บ่ได้เป็นร่องรถเกี่ยว แล้วก็มีเฟืองปก
แม่น
กบมันสิชอบเข้าไปอยู่ซั่นแหละ
มาจอม
แม่น
น้ำเอาเจาะ
น้ำเอาเจาะได้แจ๊ะ เจอแล้วตัวหนึ่ง เบิ่งละดินขี้ตมขึ้นแล้วยังเสยอยู่ละ
ไหน
เดี๋ยวนี่ดิ นี่ นี่
อุ้ย
พอจะดูดลง ดูดลงแบบนี้บ่มีกระโดดพี่น้อง มีแต่ดูดลง เห็นบ่น่ะ เห็นบ่น่ะ นั่น ฮึบ
อุ้ย ตัวใหญ่ อุ้ย ซ้ำนั่นเลยเนาะ ซ้ำต้นนั่นเลยเนาะ
ซ้ำตัวหนึ่งเลย
ปลา
ใส่งามๆพี่น้อง นี่กบแบบนี้สิเข้าง่ายเด้นี่เนาะ
แม่น มันคือเข้าง่ายแล้ว
สิเข้าง่าย หม่องนี้ได้สามแต้มแล้ว
หมาน
งาม
กบงาม โอ้ เหี่ยว เหี่ยวแตกจาก ไป นี่บ่
หม่องหนึ่งก็ซ้ำไงแล้วเนาะ ก็ดึงขี้ตมขึ้นเนี่ย
แม่น นอนอยู่ในขี้ตมเนาะ
นอนในล้อรถเกี่ยว
ปูกับปูใหญ่ค่ะ ตัวที่เจ็ดของเฮา
หม่องนี้คือส่งหมาน
นี่
ใส่ อุ๊ย ยังอยู่ซื่อๆอยู่
บ่ เคลียร์นี่เพิ่นกำลังขึ้น อันนี้ขึ้น
โอ้ย
ปั๊บ ปั๊บ นี่นอนตุ่มเด้ เคลียร์เฟือง ตู้เพิ่นฟูงขึ้นมา เพิ่นก็ยังบ่เต้น เอ้า
แต่ลองปล่อยบัดนี้เด้อพี่น้อง เต้นจับเอาบ่อยู่ได้บัดทีนี้ ก็ได้ไปแล้ว
โอ้ หมาน งานนี้ได้สี่ตัว คนเดียวหนึ่ง คันมาพ้องานเพิ่นได้เพิ่นมีกบเนาะ
ถ้าพ้อหม่องก็จังซี่แหละพี่น้อง พ้อหม่องเพิ่นมีคราวเดียว
มีนะ อุ้ย เคลียร์จนเป็นชั่วโมงก็บ่
ดึงเชือกนี่ หูดเชือกไว้
เจ็ดตัว มีอีก
ต้องมีนะ
นอนต้ม มีแต่หัวเพิ่น
จบกันเลย
ป๊าบ
ตัวงามอยู่ดีเนาะ
แม่นค่ะ
กบมาโทมอยู่นี่แล้วบาดนี้เนาะ
แม่น ห้าตัวแล้วอยู่นี่ ห้อยเพิ่นนี่
ห้อยเขาแถแถไป
แถมาถือมาถือเอามันลงนอน
กบแถเด้อเพิ่นว่าบ่แม่นคนแถเด้ กบแถ <laughs> นี่ล่ะคือว่าแถไปเรื่อยเนาะ
แถไปเรื่อย
แถไปเรื่อย ใส่กับคนก็ได้ ใส่กับกบก็ได้ บ่อนนี้ห้าตัวแล้วพี่น้อง แต่หาบ่ทันทั่วดีเด้อครับ อาจจะมีตัวที่หกอยู่
แปดตัวแล้ว เขาเดียวหนึ่ง
บาดสิมานก็บ่ยากเด้
มันสิมานกับเขาเดียว มันหาได้สามตัว ประมาณ 3 ชั่วโมง <laughs> เฮียจน
มาคราวเดียวได้จอย
นี่มาลงบ่อนใหม่ โอ้ย
โอ้ ดึงแฮงโพด
บ่แม่นมันสิขาดอยู่แล้วนะ
มาหมายใหม่พี่น้อง หมายตะกี้ได้ห้าตัวเลยครับ ห้าตัว กระโดด จับเลย จับเลย
ใกล้ กระโดด ใกล้ บังแดด บังแดด
นั่น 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 เร็วเร็ว พี่ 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 บ่ทันซ้ำ บ่ทันเด้นี่ ไปแล้ว บ่ทัน
โอ้ย
ไปแล้ว กบตัวนี้แคะลงสระจ่อย
โอ้ บ่ทัน
บ่ทัน
โอ้ย ไปทางใดล่ะ
ลงน้ำเด้อ เนาะ ลงน้ำเด้อ
เซ็ตมานี่
บ่ได้ เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ เห็นบ่นี่ ตัวนี้ได้แล้วเห็น
ไหน เห็นบ่ แม่บ่เห็น
นี่
โอ้
จับโลด <laughs> บ่ต้องลีลา นี่ คันแต่เป็นได้ 10 ตัวเนาะ
โอ้ย เสียดายว่าหัน
กระโดดไวโพด
แคะแฮงโพด มาแต่เพิ่นสิบ่เต้นเลยว่าหัน
เขาตั้งท่าสิเต้นแล้วกบตัวหนึ่ง ถ้ากบเขาบ่เต้นเขาสิหมอบลงเลยเด้ อันนี้เขาตั้งท่าแล้ว
ก็ซัดได้ 10 คือว่า แสดงว่ามีกบ
นี่ นี่จับเลยเด้อ บ่ต้องหนีเด้อ นั่นน่ะ ปุ๊บปั๊บ เออ นั่น
เคลียร์ออกมานะว่าหั่น
ก็บ่เคลียร์เขาก็หมอบอยู่นี่แหละ
นะ
ญาติเขากระโดดก่อน <laughs> อ้าว ได้ 10 แล้ว
อุ้ย ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ ตัวงาม เพิ่นนอนน้ำเนาะ
เพิ่นนอนน้ำ ถ้าเขาสิกระโดด เขาก็กระโดดแล้วล่ะว่า เขาบ่กระโดด
เปิดเฟืองพอนะ
แม่น ป๊าบ น่า
10 ตัว
จอย
รวมกับโตคุบบ่ทันน่ะ 11 เนาะ
แม่น
งานนี้ได้มีสามตัว
พุ้นแล้ว เขาชีวิตในพุ้นแล้ว พุ้น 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 ซา 66 พุ้น เสื่องอยู่พุ้นแล้ว เดี๋ยวล้างไม้ล้างมือกันพี่น้อง มื้อนี้ได้ 10 โตเนาะ โตที่ 11 กระโดดไปอาลาด
หมานคือเก่า
คือเก่า
มื้อนี้ส่งกบ มีตัวกบตัวใหญ่
แม่น นำเนาะ กบตัวงามมื้อนี้
จ้า กบตัวงามๆ โอ้ น้ำเย็นดีค่ะ
เย็นแล้ว ยามน้ำ อากาศช่วงนี้ก็เย็นอยู่แล้วเนาะ นี่หาบางทีก็หานำเลาะชายคลองแหละพี่น้อง ทั้งคลองเพิ่นก็มีนี่เนาะ คลองก็มีนาอยู่ทางข้างคลอง หม่องใดก็มีน้ำบ่จอแจก็หาเบิ่ง เออ ล้างออกเนี่ย ได้กะปูหน่อยหนึ่ง เพราะว่าบ่ค่อยได้ขุดปานใด เดี๋ยวจักหน่อยก็สิออกมาใส่รอบต่อนะครับ ใส่รอบกบ ใส่แอบกบ 10 โต พี่โตงามเนาะมื้อนี้เนาะ กบ ได้ตัวน้อยอยู่ว่าตัวหนึ่งสองตัวเลย นี่กะปู
ปูเอาไปให้
เออ
หลานเบิ่ง
ให้หลานเบิ่ง
ไปให้หลานเบิ่ง กบเฮา เฮาก็หมานอยู่มื้อนี้
กบหมาน
จ้า ถือว่าหมานอยู่เนาะ
ไป เดี๋ยวกลับบ้านนะครับผม เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ
จ้า
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ